เฮ้ยคุณผู้ชมผมเจอหมู่บ้านยักษ์แล้วครับดูดิโอ้โหไซส์แบบโคตรใหญ่นะครับเป็นคนตัวจิ๋วไปเลยอ่ะนี่บ้านยักษ์ปะวะเนี่ย เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้มา ParKilleRz เกม minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ Minecraft Challenge นะครับผมซึ่ง Minecraft Challenge ในวันนี้ฮะโลก Minecraft ของเราเนี่ยบล็อกมันจะใหญ่ขึ้นอ่ะ3เท่าเลยนะครับแบบกำลัง3กันเลยทีเดียวนะครับผมเห็นปะปกติไม้มันจะเป็นแบบบล็อกเดียวยาวใช่ไหมครับอันนี้แบบเป็น9อะครับคือมันกำลัง3ไปเลยอ่ะ <laughs> โคตรใหญ่นะครับผมซึ่งขนาดหญ้ายังเป็นแบบนี้เลยนะฮะอ่ะอย่างแรกเดี๋ยวตัดไม้ซะหน่อยละกันนะครับผมบอกเลยว่า challenge นี้เนี่ยใช้เวลาเตรียมตัวนานมากเลยนะครับแบบไอ้ map นี้เนี่ยมันต้องสร้างไว้ก่อนนะครับผมคือแบบใช้เวลาสร้าง map นี้ทั้งคืนเลยครับบอกเลยคอมแทบระเบิดนะผมในการทำ challenge นี้เนี่ยมาประมาณนี้น่าจะพอแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำที่ขุดก่อนเลยดีกว่าไหมโอ้โหได้เจอ monster เลยเหรอมาถึงโอ้โหเกินไปเปล่าตอนนี้เราอยู่ไวแบบโอ้โห200กว่าเลยนะครับผมว่าเราต้องหาที่แบบดูปลอดภัยกว่านี้ว่ะอย่างแรกต้องทำอุปกรณ์แล้วแย่แล้วแย่แล้วแถวนี้มันน่ากลัวครับมีหินให้ขุดหรือเปล่าเอาล่ะตอนนี้เป็นบ่อน้ำนะซึ่งแบบมีน้ำแข็งด้วยนะผมอ๋อคือมันสูงใช่ไหมเออว่ะแล้วก็ผมต้องขุดนะครับแต่ว่าขุดตรงนี้มันยากว่ะเออได้ตัวอะไรอยู่ด้านหลังไม่เอาดิเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าคุณผู้ชมผมเจอหินแล้วเจ้านี้ไปตรงนี้แล้วกันเนาะโอ้โหขนาดแรกก็แบบคูณเพิ่มไปนะครับดูดิฐานเพียบเลยว่ะแสดงว่าเราเจอเพชรมันก็เยอะเหมือนกันนี่ครับเออว่ะเดี๋ยวอัปเกรดอุปกรณ์ก่อนแล้วกันเอาล่ะมา3อุปกรณ์ของเรานะครับอย่างแรกก็ขุดถ่านก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนั้นโอ้โหตกไปน่าจะตายคุณผู้ชมบอกเลยมันแบบลึกมากฮะแต่เพราะว่าเราต้องไปสำรวจเหมืองว่ะจังหวะเนี้ยไม่ได้ว่ะถ่านประมาณนี้แล้วกันครับมาลงไปครับผมค่อยๆลงแล้วกันนะครับเอาว่าผมเห็นแร่เหล็กแล้วครับเจ้านี้ค่อยๆลงไปนะครับเอ้ยตรงนี้ก็มีนี่ว่ะขุดไปก่อนโอ้ยเยอะจัดเลยคุณผู้ชมขอตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ยขุดตรงนี้คือแบบน่าจะได้เยอะแล้วเป็นชุดเลยปะเอาล่ะ42แล้วนะครับน่าจะพอแหละเดี๋ยวเรามาเฮ้ยได้เกือบตกใจเลยเผาซะหน่อยดีกว่านะครับเอาล่ะปึ๊บแบ่งเป็น2เตาแล้วกันเผาเหล็กไปแล้วก็เดี๋ยวขอส่องแป๊บนึงโอ้โห monster มันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยน่ากลัวว่ะอาหารก็ไม่มีครับถ้าเราเจอหมู่บ้านก็น่าจะดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอหาแร่ก่อนละกันเอาล่ะเพิ่มเตานิดนึงนะครับแบบ2เตาน่าจะช้าไปครับผมจัดไปเอาล่ะมาอย่างแรกเลยนะครับขอก่อก่อนละกันครับผมจะได้แบบป้องกันจากพวก monster แบบข้างล่างเยอะๆนะครับคือแบบเยอะมากจริงๆนะผู้ชมดูดิเดี๋ยวถ้าลงไปน่าจะเยอะกว่านี้ครับต่อไปก็แบบว่าครับอุปกรณ์ใหม่กันดีกว่านะครับผมจัดไปนะครับแล้วก็ดาบด้วยครับผมเอ้ยทำโล่ด้วยดีกว่ากัน creeper ระเบิดนะครับแล้วก็ถังน้ำซะหน่อยละกันมาจัดว่าพร้อมแล้วครับเจ้าวันนี้เราไปลุยกันเลยดีกว่าก็มาดิครับก็มาดิครับ creeper เหรอมาดิเฮ้ยได้ระเบิดไปเฮ้ยเฉอเอ้ยระเบิดไปครับผมแล้วก็ตรงนี้มีแร่เฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นแบบว่าหยักใยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมืองร้างเหรอเฮ้ยเหมืองร้างแบบขนาดใหญ่นะครับโอ้โหน่ากลัวว่ะแบบมันใหญ่มากเลยคุณผู้ชมดูดิเห็นปะนี่ใช่ไหมครับจริงเหรอโลกมันใหญ่มากเลยครับโอ้ยใจเย็นเพื่อนมาดิครับไอ้ยาสับไปโหรั้วก็แบบเป็น3เลยนะครับใหญ่แบบนึกว่าทำของยักษ์อะไรอย่างเงี้ยจริงคุณผู้ชมเอาล่ะตัวนี้ไม่มีทางไปต่อนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูรางดิซ้อนกันแบบนี้เลยครับมันจะมีของให้เราไหมอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมดูเลวินดิครับอย่างใหญ่เฮ้ยโซนที่แบบอลังการจะจัดนะครับอะไรวะเนี่ยที่นี่คืออะไรวะเนี่ยว่าแต่มีแร่เพชรหรือเปล่าครับเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมมีน้ำนี่หว่าขอตักหน่อยละกันนะครับผมเดี๋ยวนี้ตักน้ำไปครับเฮ้ยเดี๋ยวน้ำมันไหลโอเคไม่เป็นไรเนาะบ่อลาวาครับบ่อลาวาขนาดยักษ์ผมว่าเราต่อไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่ามาเผื่อมีของดีอะไรอย่างเงี้ยว่าไงครับมาดิครับ creeper ระเบิดหน่อยดิเจ้านี้ปึ๊บทำประโยชน์นิดนึงนะครับผมตอนนี้คือแบบผมกำลังหากล่องนะเพราะแบบไม่มีของกินนะครับผมอยากหาของกินอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันห้อง spawner อย่างนั้นเหรอฮะโอ้โห คุณผู้ชมดูกล่องดิ what the fuck กล่องเยอะจะจัดครับเฮ้ยขอของกินหน่อยได้ไหมครับฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยวไม่มีของเหรอเฮ้ยมันเป็นกล่องเปล่าคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันต้องมีกล่องที่แท้จริงเว้ยว่าแต่อยู่ไหนอะน่าจะอยู่ตรงกลางป่ะครับปึ๊บเฮ้ยไม่ใช่เหรอทุกกล่องโล่งหมดเลยอะตรงนี้เป็นแบบ spawner หมูปะเนี่ยมันไม่เกิดด้วยนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมมาเหมืองใหม่ด้วยจากวันนี้ขอฆ่าตัวตายก่อนนะครับแบบมันไม่มีอะไรกินแล้วอะโดดไปฟืบลงมานะครับคือแบบผมปรับของตายไม่ตกไงอย่างแรกผมหาอาหารก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะผมเจอทะเลทรายยักษ์ว่ะน่าสนใจนะอาจจะมีพีระมิดก็ได้ครับโอ้โหบ่อลาวาครับยังใหญ่นะครับผมแต่แบบเหมือนมันจะเป็นทะเลทรายเล็กๆนะครับเฮ้ยคุณผู้ชมเจอน้องหมูแล้วครับแบบที่ผมวิ่งหามาเนี่ยแทบไม่มีแบบพวกสัตว์เกิดเลยครับขอเนื้อหมูหน่อยนะครับปึ๊บโอ้โหด้านบนนี้แบบเป็นที่เรียบเลยนะครับอ๋อคือแบบมันตันปะเออเนี่ย256นะครับบล็อกมันก็เลยแบบเรียบแบบเนี้ยครับผมฟักทองเพียบเลยนะครับเยอะจะจัดครับผมเฮ้ยคุณผู้ชมผมเจอหมู่บ้านยักษ์แล้วครับดูดิโอ้โหไซส์แบบโคตรใหญ่นะครับดูไซส์เทียบกับตัวผมดิแบบเป็นคนตัวจิ๋วไปเลยอ่ะนี่บ้านยักษ์ปะวะเนี่ยเอาล่ะเรามาสำรวจกันดีกว่านะครับเข้าไปดูดิโอ้โหดูดิเตียงแบบเพียบนะฮะขอเตียงหน่อยครับผมว่าเตียงมันแปลกๆว่ะปึ๊บทุบไปครับผมก็พอได้อยู่นะแต่เตียงตัวไปมัน bug ครับผมได้มาเท่าไหร่โอ้โหเพียบครับผมได้เยอะไปว่ะมานึงมาประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็อยากหาของกินน่ะตอนนี้เนื้อหมูมีอยู่แค่10เองครับพอจะมีของกินหรือเปล่านะหมู่บ้านนี้โอ้โหมันดูอลังการจริงว่ะบ้านพวกนี้ครับคือแบบมันไซส์ใหญ่มากอะอะไรวะเนี่ยประตูพวกนี้โอ้ยเอาล่ะขึ้นมาดูบ้านหลังนี้ดีกว่าครับเปิดเข้าไปนะครับผมฟืบมีอะไรหรือเปล่ามี stone cutter เต็มเลยนะฮะนี่ไงคุณผู้ชมเจออาหารแล้วครับโหแบบฟางข้าวโคตรเยอะครับก็มาดิ <laughs> รวยแล้วของกินอะรวยแล้วมาดิขอหน่อยนะครับคือแบบยาจกมานานนะครับมามีของกินแล้วครับเจ้านี้โอ้โหเฮ้ยเยอะไปป่าวะแป๊บนึงนะถือว่าเผื่อๆแล้วกันเนาะกว่าจะหาเจอครับเอาล่ะประมาณนี้เนื้อหมูก็แบบทิ้งไปเลยแล้วกันผมขี้เกียจเผาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเห็นฟาร์มข้าวขนาดยักษ์ครับพอจะมีของอะไรให้เราหรือเปล่านะหมู่บ้านนี้เอาล่ะมีกล่องนะครับแต่ว่าน่าจะแบบรูปแบบเดิมเลยว่ะคือไม่มีของนะครับผมว่ะน่าใช่ดูเด่นปะเกลี้ยงเลยครับไม่มีอะไรเลยช่างมันไม่เป็นไรตอนนี้เนี่ยเรามีอาหารแล้วนะเพราะฉะนั้นผมจะไปลงเหมืองซะหน่อยครับผมอ่ะเก็บเตียงเพิ่มนิดนึงเผื่อๆไว้ฮะเหมืองตัวนี้ลงได้หรือเปล่านะฮัลโหลเอาล่ะมันจะได้อยู่นะครับเจ้านี้เอาล่ะบอกได้คำเดียวนะครับว่าลึกครับผมไป let's go เจ้านี้ลงมานะครับฟื้บ ไวเท่าไหร่วะเนี่ย126นะครับอยากได้แร่เพชรอะครับมันจะมีหรือเปล่าโหตัวนี้แบบเป็นเลวีซ้อนในทีนะครับดูดิลึกมากคุณผู้ชมลึกมากผมว่าต้องเจอเพชรแล้วแหละลงมานะครับฟื้บวางทันหรือเปล่าแบบโอ้ยวางไม่ทันด้วยเอาล่ะเดี๋ยวแก้ตัวใหม่นะครับอ่ะวางน้ำไปแล้วกันจะได้แบบไม่พลาดนะครับผมเป็นแบบบ่อลาวาที่แบบโคตรใหญ่นะครับใหญ่จริงคุณผู้ชมใหญ่จริงอะลงไปดีกว่าครับเจ้านี้โดดไปฟื้บ let's go นะครับผมจะมีเพชรหรือเปล่าครับแถวเนี้ยไวเท่าไหร่แล้วเนี่ย3-4แล้วนะครับคือแบบลึกมากเลยนะว่ะมีทองด้วยนี่หว่าคุณผู้ชมจะได้เอาไปแลก piglin นะครับเอาเป็นว่าขอขุดทองก่อนแล้วกันนะครับผมเอาล่ะมาโอ้โหได้มาเยอะจัดนะครับ1ชุดกับอีก17นะผมซึ่งแบบเยอะมากเลยนะแต่ตอนนี้อยากเจอเพชรอะครับพอจะมีหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเจอเพชรแล้วครับโอ้โหอย่างเยอะนะครับดูดิเท่าไหร่วะเนี่ย เยอะจะจัดนะครับขุดไปดิครับขุดไปดิครับ diamond ครับผมเยอะจริงคุณผู้ชมบอกแล้วเจอทีมันต้องเยอะแบบนี้แหละครับเอาล่ะประมาณนี้น่าจะพอแล้วครับเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันดีกว่ามาเอาล่ะชุดเกราะเหล็ก bye bye ครับผมเจอกันใหม่ครับตอนนี้ของเพชรต้องมาแล้วว่ะปึ๊บเอาล่ะใส่ไปก่อนเลยนะครับแบบนี้เฮ้ยนะลืมทิ้งหมวกเหรอต่อไปก็จะเป็นแบบว่าอุปกรณ์เพชรนะครับซึ่ง ตอนนี้ไม้อาจจะไม่พอนะเดี๋ยวครับเท่าที่ craft ได้ก่อนแล้วกันก็จะเป็นดาบนะครับแล้วก็แบบที่ขุดกับที่ขุดดินแล้วกันนะครับมาพอดีแบบลืมตัดไม้ไว้ครับเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมโยนขวานไปเหรอเอ้าเผลอทิ้งไปครับไม่เป็นไรค่อนข้างแบบพร้อมแล้วนะครับทองก็แบบเดี๋ยวขุดเพิ่มซะหน่อยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวผมขุดทองสัก2ชุดละกันนะผมจะได้แบบแลกชิวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาล่ะมาน่าจะพอแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาเผาแล้วมาสีเตาเผาครับจัดไปเฮ้ยเดี๋ยวนะถ่านจะพอเปล่าวะไม่น่าพอครับเดี๋ยวไปหาถ่านเพิ่มก่อนแล้วกันเอาล่ะมาประมาณนี้น่าจะพอแล้วครับเผาไปเจ้านี้แบ่งเป็น4นะครับผมแล้วก็ระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวเราไปขุด obsidian ดีกว่านะครับง่ายๆเลยฮะราดน้ำไปผมจากนี้ฟืบเรามีบ่อลาวาขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับก็แบบขุดตรงนี้เลยแล้วกันเอาล่ะถือว่าฆ่าเวลาได้ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูทองของเราดีกว่าวะว่าลืม flint เลยครับเจ้านี้ขอ flint หน่อยนะครับได้หรือเปล่าเนี่ยได้หรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ออกเลยวะเนี่ยได้ละ flint and steel นะครับผมเอาล่ะประตูเราก็จะวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับง่ายดีมาฟืบวางไปครับผมแล้วก็วางฐานดีๆครับเดี๋ยวเผลอตกนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวนี้ก็จุดไปดีครับ let's go มาใกล้จะเสร็จพอดีเลยนะครับฟืบเอาล่ะเรียบร้อยครับมาถึงเวลาลุย Nether แล้วครับเจ้านี้ let's go ครับผมไหนเดี๋ยวนี้จะเป็นยังไงนะครับว้าไปเฮ้ยเดี๋ยวโผล่ไหนวะเนี่ยน่ากลัวครับน่ากลัวครับขึ้นมาก่อนแล้วกันใช่นรกเนี่ยมันจะต่างจาก overworld นิดนึงนะครับคือแบบในโลกนั้นเนี่ยมันจะใหญ่เป็น3เท่าใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะใหญ่แค่2เท่านะเห็นปะกำลัง2เฉยๆนะครับผมนี่เป็น4บล็อกแบบนี้ครับเพราะแบบมันใช้เวลาสร้างนานไงผมเลยแบบขี้เกียจแล้วอะใช้แค่แบบเป็น2นะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกมันคล้ายๆกันแหละนะครับเอาล่ะตอนนี้เราอยู่ที่ป่าสีฟ้านะครับซึ่งเราต้องหาแบบพวก bastion อะไรให้เจอผมเอาล่ะมาโอ้โหป่าแบบใหญ่ขึ้นแบบ 200% นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวมาเจอไอ้โลกที่ผมสร้างไว้มันใหญ่ไม่พอว่ะดูดิอันนี้มันจะเป็นจุดตัดระหว่างแบบโลกที่เราขยายกับแบบเท่าเดิมนะครับซึ่งไอ้ที่แบบผมขยายไว้มันไม่เจอ bastion เลยเลยอะสงสัยพื้นที่มันจะไม่พอครับแต่ผมไม่อยาก fail คุณผู้ชมเดี๋ยวขอไปสร้างใหม่แป๊บนึงนะครับเอาแล้วผู้ชมเรามาต่อดีกว่านะครับซึ่งกว่าจะได้เล่นต่อเนี่ยกินเวลาไป2ชั่วโมงเลยนะครับในการสร้างโลกนี้ใหม่เนี่ยครับผมก็คือแบบในคลิปเนี่ยเหมือนจะต่อเนื่องนะครับแต่ว่าจริงๆก็แบบเว้นไปนานอยู่นะครับผมซึ่งอย่างแรกเนี่ยเราก็จะต้องหาแบบว่า fortress หรืออะไรก็ได้นะครับขอหาให้เจอก่อนมานี่ไงคุณผู้ชมเจอแล้วครับโอ้โหถือว่าคุ้มอยู่นะครับที่แบบใช้เวลาสร้างไป2ชั่วโมงเลยนะครับเฮ้ยผู้ชมบล็อกกระดูกนี่เหมือนแบบเป็นฟอสซิลของแบบตัวอะไรยักษ์สักอย่างครับดูดิมันดูใหญ่มากเลยอะไททันหรือเปล่านะครับผมดูดิกระดูกไททันหรือเปล่าเอาล่ะโอ้โห fortress ดูใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยครับนี่ขนาดแค่2เท่านะถ้า3เท่ามันจะใหญ่แค่ไหนวะเนี่ยลงมานะครับฟืบเราต้องไปล่า blaze ครับผมเจ้าวันนี้เอาล่ะเจอแล้วครับมาเฮ้ย spawner มันยังอยู่ปะวะว่ะไม่แน่ใจเหรอผู้ชมเฮ้ยมันกลายเป็นหมูเหรอเฮ้ยผู้ชมไม่ได้ดิแบบนี้เป็นหมูจริงปะเนี่ยมันกลายเป็น spawner หมูครับเอ้าแล้วผมจะหา blaze ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวขอไปดูที่อื่นก่อนนะครับผมว่ากลายเป็นอันนี้หมดเลยครับทำไงดีอะเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วครับเอาล่ะผู้ชม blaze เกิดแล้วครับเจ้านี้ผมเสก spawner ขึ้นมาใหม่นะผมซึ่งเกิดมาเยอะมากเลยครับเหมือนแบบผมจะเซตผิดนะครับผมก็มาดิครับลุยดิครับมาดิขอแทง blaze หน่อยอู้ได้เจ็บแล้วเนี่ยโอ้โหเยอะจัดครับถ้าไม่เป็นเกราะเพชรนี่ตายไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเกินไปเปล่ากี่ตัววะเนี่ยเยอะมากเลยครับขอหลบก่อนได้เปล่าเอาล่ะมาถึงเวลาแก้แค้นแล้วครับก็มาดิเพื่อนเดี๋ยวนี้สับไปดิครับให้ช้าฆ่ามันให้หมดครับผมแน่จริงก็มาดิครับเอาล่ะเจ้านี้8แท่งแล้วนะครับหนีดีกว่ามาไม่อยู่แล้วหนีดีกว่าหนีดีกว่าเดี๋ยวอย่างต่อไปเนี่ยเราไปหาเป็น piglin ดีกว่านะครับผมคุณผู้ชมครับผมหา bastion ไม่เจอว่ะแต่แบบเจอ piglin ละมาขอแลกของสักหน่อยแล้วกันครับโยนทองไปครับผมแลกไปให้หมดครับเจ้านี้เฮ้ยเดี๋ยวไม่แม่มดด้วยเหรอมาได้ไงวะเนี่ยมาได้ไงครับฮะมาได้ยังไงฆ่าไปครับเจ้านี้ได้ตามแมงมุมมาด้วยนะครับผมเฮ้ยได้ยาฮิวด้วยโคตรดีเอาล่ะแลกของไปนะครับว่ะซอมบี้ก็มาครับแต่ว่าโลกนี้มันใหญ่เกินไปเหรอแบบไอ้พวกนี้มันเกิดมาได้ด้วยอ่ะปกติมันจะไม่มีซอมบี้เนี่ยใช่ไหมคุณผู้ชมเอาล่ะ ender pearl มาแล้วครับได้มา6นะครับผมตอนนี้เฮ้ยแป๊บเดียว10แล้วอ่ะคุณผู้ชมเร็วมากเลยครับแต่พอป่านี้มันใหญ่มันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะคุณผู้ชมดูดีแบบมันดูใหญ่ม มากๆเลยเป็นต้นแบบไทกะใหญ่อะไรเงี้ยนะครับผมเฮ้ยอะไรเนี่ยพวกนี้แมงมุมก็มาครับมาได้ยังไงเนี่ยฮะเอาล่ะได้มา16แล้วนะครับมาแล้วหนีดีกว่าครับผม <laughs> ขี้เกียจอยู่แล้วที่นี่มันโหดร้ายครับเอาล่ะโอ้โห obsidian อย่างเยอะเลยว่ะวางไปเลยครับฟืบตัวมิติของเรานะครับเราจะหนีกลับแล้วเฮ้ยเกี่ยวตั้นยิงไหมวะเนี่ยกลับด้วยกันไหมฮะกลับด้วยกันไหมยืนตรงนี้ไปครับ warp กลับไปผมโผล่ไหนวะเนี่ยฟืบโผล่ในเหมืองนะครับเฮ้ยนี่มันโลกปกตินี่หว่าคุณผู้ชมขนาดปกติครับเอาไปว่าขึ้นไปก่อนแล้วกันครับผมจังหวะนี้เอาล่ะถึงด้านนอกแล้วนะครับโอ้ยเดี๋ยวเผลอจุดไฟครับผมขึ้นมานะครับจังหวะนี้อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหโผล่ที่อื่นแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาหากันเลยดีกว่านะครับจังหวะนี้ฟืบผงเบสนะครับผมแล้วก็อันนี้8ลูกก่อนแล้วกันครับ let's go ไปทางไหนครับทางนี้นะครับผมปึ๊บลูกแรกยังไม่แตกครับผมไปเอาล่ะยังไปทางนี้อยู่นะครับแต่ว่าเสียดายเหมือนกันนะครับเราไม่ได้เจอแบบ stronghold ยักษ์อะไรแบบนี้นะครับเพราะแบบเท่าที่ผมเช็คดูเนี่ยเหมือนในพื้นที่ที่มันเป็น3เท่าเนี่ยมันจะแบบไม่มี stronghold นะครับแบบมันสร้างไปไม่ถึงอะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรครับผม DN เนี่ยผมสร้างไว้ให้มันเป็นแบบ3เท่านะครับเฮ้ยนะมันไปไหนแล้วนะฟืบเฮ้ยลงเหรอเอ้าลงแล้วนี่ว่าก็ว่าอยู่มันหายไปไหนนะครับก็ขุดไปดีครับเจ้าวันนี้เฮ้ยได้อะไรเนี่ยอ๋อเป็นเหมืองเหรอครับเหมืองร้างด้วยนะครับแต่ว่าเราจะไปหา stronghold เฮ้ยนี่ไงใช่ปะนี่ไงเจอแล้วผม <laughs> มันอยู่ด้วยกันเลยนี่หว่านะครับเอาล่ะเรามาหาห้องดีกว่ามันอยู่ไหนวะเนี่ยห้องประตู portal มันอยู่ไหนครับเฮ้ยเดี๋ยวเอ้าเจอเฉยเลย what the fuck จะเจอก็เจอครับงงว่ะมาอย่างแรกนะครับก็มี8ลูกนะครับวางเข้าไปก่อนแล้วกันฟื้วางเข้าไปครับผมขาดอีก3นะครับก็มาเด็1 2 3นะครับวางไปเลยครับเจ้าวันนี้ช้าแล้วก็วางนอน safe สักอันหนึ่งนะครับผมฟืบเสร็จแล้วเนาะทีนี้ผมเดี๋ยวเรามาแบบ craft ธนูใหม่ดีกว่าไหมเอ้ยไม้ไม่พอแต่แบบมันมีไม้ตรงนี้พอดีเลยอ่ะถือว่าโชคดีนะครับเนี่ยขอไม้หน่อยนะครับประมาณนี้น่าจะพอแหละมาฟืบครับเป็น stick นะครับแล้วก็แบบนี้นั่นเองครับผมใหญ่แมงมุมนะครับได้แล้วเฮ้ยจริงตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราไปตบมังกรกันดีกว่าครับเฮ้ยเดี๋ยวขอไปแวะตักน้ำแป๊บหนึ่งนะครับได้ยินเสียงน้ำพอดีอ่ะนี่ไงเอาไว้แบบ MLG นะครับผมเอาล่ะมาถึงเวลาแล้วครับเจ้าวันนี้ตัวพร้อมใจพร้อมครับผมโดดไปเลยครับ let's go ไหนดูซิโอ้โหเราอยู่ข้างใต้อะไรวะนะครับเนี่ยเฮ้ยแล้วแบบเสามันทะลุลงมาอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยผู้ชมมันใหญ่มากเลยอะขึ้นไปยังไงดีวะครับเนี่ยขออนุญาตนะครับผมไม่รู้จะขึ้นยังไงแล้ววะบินขึ้นมาครับผมไหนขอดูดิคืออะไรเนี่ยโอ้โหเราอยู่ที่ไหนเนี่ย what the fuck ขึ้นมาก่อนนะครับอ่ะโอ้โหผู้ชมดูเสาดิแบบมันใหญ่มากๆเลยอะปกติผมก็มันใหญ่อยู่แล้วนะอะไรวะครับเนี่ยเดี๋ยวดูตรงกลางหน่อยดิคืออะไรอะปึ๊บโอ้โห <laughs> ท็อตเต็มเลยครับเฮ้ยทำไมท็อตมันเยอะขนาดนั้นนะเจอมังกรแล้วนะครับโอ้โหท็อตใหญ่จริงแล้วแบบดู bedrock ดิ <laughs> สร้างบ้านอยู่ได้เลยอะตรงเนี้ยใหญ่มากครับใหญ่มากแต่วันนี้ขอยิงมังกรก่อนแล้วกันครับปึ๊บเล็งเข้าไปผมยิงไปโดนปะวะเฮ้ยโดนด้วยว่ะโอ้โหอย่างแม่นครับเดี๋ยวเราลองขึ้นมาดูด้านบนนี้ดีกว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเฮ้ยแต่มันสูงมากเลยเนี่ยจะขึ้นไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอขุดบล็อกแป๊บนึงแล้วกันครับเอาล่ะ45บล็อกนะครับจะพอหรือเปล่าวะต้องลองว่ะขึ้นไปเสานี้แล้วกันนะครับแบบอยากเห็นวิวด้านบนอ่ะฟืบเล็งไปครับจังหวะนี้แล้วก็วางครับผมเกือบถึงยังวะโอ้โหเส้นทางยาวไกลครับเฮ้ยจะพอปะเนี่ยคุณผู้ชมเฮ้ยถึงแล้วครับโอ้โหนี่คือแบบสูงสุดเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนั้นมันไม่มี End crystal นี่หว่ามันเป็นแค่ไฟครับดูดิเห็นปะมันมีแค่ไฟครับแสดงว่าแบบ End crystal มันไม่อยู่ตรงนี้เหรอเอ้าแสดงว่ามังกรฮิวไม่ได้เลยครับมองดูแล้วมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยดูดิคุณผู้ชมความกว้างครับดูดิพื้นที่อ่ะน่ากลัวมากครับแต่จังหวะนี้กลับเข้าไปก่อนนะครับผมกลับมาดิโอ้เอาละมาจังหวะนี้ต้องระเบิดมังกรแล้วครับแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวบินไปเร็วจังอ่ะเพิ่งจะมาเองนะครับผมจังหวะนี้ก็ยิงไปก่อนแล้วกันครับไม่โดนด้วยว่ะเฮ้ยโดนหน่อยดิจังหวะนี้ผมยิงไปเฮ้ยได้ซอมบี้โอ้โหอะไรเต็มเลยวะเนี่ยไม่เอาได้ไหม มอนเยอะจัดครับผมว่าผมต้องสร้างที่ที่แบบจะระเบิดมันอะมาหนึ่งขึ้นมาก่อนนะครับผมต่อไปต้องระเบิดสักประมาณตรงนี้แหละเอาล่ะบินเข้ามาใกล้นะครับก็ยิงไปก่อนแล้วกันจังหวะนี้มาดิมาดิเฮ้ยบินมาแล้วเหรอคุณผู้ชมฮะคือผมเนี่ยพยายามจะระเบิดมันหลายรอบแล้วนะแต่แบบระเบิดไม่ได้เลยนะเพราะแบบเหมือนมันบินมาตรงนี้แป๊บนึงมันก็บินออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยต้องยิงธนูใส่ไปก่อนนะครับอุตส่าห์ทำที่ไว้ตั้งเยอะนะครับเนี่ยมาหน่อยได้ไหมครับเหมือนจะมาแล้วอ่ะจังหวะนี้มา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 ขอระเบิดหน่อยครับเฮ้ยไอพวกนี้ก็เกินไปว่ะอุตส่าห์ได้จังหวะแล้วจังหวะนี้ระเบิดไปครับมาดิครับได้ระเบิดแล้วเฮ้ยช้าวางน้ำก่อนปึ๊บโอ้ยวางไม่ทันว่ะอ๋อผู้ชม End Crystal มันอยู่ใต้นี้นี่ว่ะแบบก็ว่าอยู่มันหายไปไหนนะครับเอาใหม่นะของเราอยู่ตรงไหนนะเก็บมาก่อนครับปึ๊บพอดีคนมันง่วงนอนครับ reflex เลยช้านิดนึงครับผมซัดไปใหม่ครับผมแน่จริงก็ลงมาใหม่ดิเวลาจะระเบิดไอ้พวกนี้ก็ชอบเข้ามากวนครับแบบแย่มากเลยอะทำไมต้องทำแบบนี้ฮะทำไมเอาว่ะได้โอกาสอีกรอบแล้วครับมาบินมาบินมาจังหวะนี้แอบเนียนตรงนี้ก่อนนะครับผมปึ๊บโอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหตกมาเฮ้ยขอระเบิดหน่อยได้เปล่าจังหวะนี้ครับโอ้ยคุณผู้ชมโอ้โหดูดิชนทีแบบจะตายอยู่แล้วครับอะไรวะเนี่ยเกินไปว่ะบางทีเอาเป็นว่าขอวางไว้ก่อนแล้วกันครับเตียงเนี่ย วางไว้นะครับโอ้ยมาแล้วเหรอระเบิดไปดิครับมาดิ ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยซอมบี้ไม่เอาอย่าเพิ่งมาลุมนะซอมบี้เนี่ยดูดิแป๊บเดียวมันก็บินมาแล้วครับเอาล่ะวางไว้หลายๆมุมนะครับโอ้ยจะตาย บางทีคนเราก็ท้อเป็นนะครับคุณผู้ชมเจออะไรขนาดนั้นวะน่ะอันนี้วางไว้ให้หมดเลยครับพร้อมคลิกขวาผมจังหวะนี้เฮ้ยเอาจริงมันก็ใกล้จะตายแล้วเนี่ยมาโดนธนูสแปมไปเยอะเลยครับเฮ้ยมาแล้วเหรอก็มาดิครับโอ้ย skeleton เอาอีกแล้วว่ะขอระเบิดหน่อยขอระเบิดหน่อยมาดิครับระเบิดไปทำไมต้องมากวนกันตลอดเลยฮะทำไมเอาอ่ะคุณผู้ชมใกล้จะได้แล้วครับจังหวะนี้อีกนิดเดียวเท่านั้นระเบิดไประเบิดไปมาดิครับโอ้ยเกือบแล้วอ่ะเอาล่ะคุณผู้ชมช็อตนี้ไม่ตายให้มันรู้ไหมครับระเบิดไปครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับกว่าจะจบได้ครับผมโคตรยากเลยเอาล่ะจัดการได้แล้วนะครับเป็นไงเนี่ยประตูมิติอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลมันอยู่นี่ปะเนี่ยแปลกๆละไม่อยู่เหรอว่ะคือไข่มังกรเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าประตูมิติอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับผมอยู่ไหนวะเนี่ยฮัลโหลอ๋อมันอยู่ตรงนี้นะครับก็ว่าหายไปไหนอ่ะกลับเลยแล้วกันจังหวะนี้ let's go ผมปึ๊บกลับมานี่นะครับมาโอเคผมก็ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น plugin นี้นะครับผมก็ต้องไปสมัคร Patreon ของวิบด้วยนะครับถึงจะได้เล่นนะโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ